สวัสดีครับ มาพบกับเด็กศิลป์ถิ่นชัยภูมิอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้ครับครูอ๊อฟก็จะมานำเสนอวิธีการประดิษฐ์กระทงลอย เรามาดูขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ เรามาดูขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนการทำครับ เตรียมดอกกาสะลองมาครับ เสร็จแล้ว มัดครับ ขั้นตอนนี้ต้องมัดมือเบาๆนิดนึงนะครับ เดี๋ยวก้านดอกจะขาดครับ จากนั้นครับ นำดอกกาสะลอง สอดเข้าไปหนึ่งดอกครับ ก็จะได้สามเส้นแบบนี้นะครับ แล้วก็ดึงมัดให้แน่นครับ จากนั้นครับ วางเข้าไปหนึ่งดอกครับ เสร็จแล้วนำเส้นนี้ ไขว้มาแบบนี้ครับ เส้นนี้กลับมาครับ ใส่เข้าไปหนึ่งดอกครับ นำเส้นนี้ กลับมาครับ เส้นนี้มัดกลับมาครับ แล้วก็ใส่ดอกกาสะลองเข้าไปดอกหนึ่งครับ แล้วก็ไขว้กลับครับ เส้นนี้ ไขว้กลับครับ ใส่เข้าไปหนึ่งดอกครับ เส้นนี้กลับมาครับ ใส่ดอกกาสะลองดอกหนึ่งครับ เอาสองเส้นไปด้านหน้าครับ เอาเส้นด้านบนไขว้กลับครับ ใส่ดอกไปหนึ่งดอกครับ เสร็จแล้ว เอาเส้นด้านล่างไขว้ไปครับ ด้านบนไขว้กลับครับ เราจะถักแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนได้ความยาวตามที่เราต้องการครับ โอเคครับ เมื่อเราได้ความยาวตามขนาดที่ต้องการแล้วนะครับ เวลาเราเก็บงานครับ เราก็จะเปียตรงนี้มาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วใช้แม็กเย็บไว้ครับ กันหลุดนะครับ ใช้แม็กเย็บไว้ เราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับ เราก็จะเอาเส้นเปียดอกกาสะลองที่เราได้ทำไว้นะครับ มาล้อมไปที่ขอบกระทงแบบนี้ครับ เมื่อได้ที่แล้วครับ ใช้ไม้กัดปักยึดไว้ครับ ขั้นตอนต่อไปครับ เราก็จะนำดอกพวงชมพูครับ มาตกแต่งด้านในกระทงครับ ขั้นตอนต่อไปครับ เราก็จะปักธูปเทียนลงบนกระทงครับ ครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับขั้นตอนการประดิษฐ์กระทงลอย หากเพื่อนๆท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เด็กศิลป์ถิ่นชัยภูมิด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ